อ่าสวัสดีครับมาต่อกันที่รีวิวนะครับ v b t สิบสองขีดสองนะครับนี่ตอนนี้ครับก็จะมีโกพาลาดินและเจเนซิสนะครับแต่ที่อ่าก่อนก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักเราโฆษณาของใหม่ก่อนนะครับนี่ขีดสองมาก็ต้องมาพร้อมกับขีดหนึ่งครับเท่านั้นไม่พอนะครับเขามีเพื่อนพ้องนะครับ Buddyfight นะครับ New Drive นะครับ อี บี ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม อี บี ศูนย์ หนึ่ง มาด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มี Playmat นะครับนี่ ลายกุ้งกิ้งกุ๊กวินสุดเท่ หล่อเท่ของเรานะครับพระเอกมาแล้วก็จะมีนางฟ้ามาด้วยกาวีเอลนะครับอ่าแล้วไม่เท่านั้นไม่พออ้อลืมบอกเลย นี่สามร้อยบาทเท่านั้น ส่วน สามกล่องนี้ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จองกันได้นะครับที่ร้านตัวนี้ผมนะครับนี่อ่ะต่อไปก็มีสลิปครับมาแค่ลายกาเวลนะครับเพราะว่าลายกุ๊กวินเขาเลื่อนไปนะครับนี่สองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็จะมีมีกล่องด้วย กุ๊กวินแล้วก็กาเวลกล่องละหนึ่งร้อยสิบบาทครับไปช้อปปิ้งกันได้ครับใต้ลิงก์มีเอ้ยถูกแล้วใต้คลิปมีลิงก์ผิดแล้ว
ปีนะครับผม
โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยที่ หน้ากล่องเลยครับ หล่อเท่ไม่เหล่ท่อโกพาลาดิน
อัศวินแห่งแสงอรุณกู้กวิน
นั่นเองครับอ้าวทำอะไรได้ครับ
คอน เทครับคอนแวนใน turn คุณถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit ของคุณทั้งหมดที่ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดภายใน turn นี้และ unit นี้ได้รับบวก ห้าพัน ตามจำนวน rear rear guard ที่เพิ่มขึ้นที่เพิ่มมาของคุณก็คือ
ช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่อง Accel นั่นเอง
ช่อง Accel นั่นเอง
คือถ้าเกิดมีหนึ่งช่องก็บวก
ห้าพัน
ตัวตัวตัวละใช่ไหม
ตัวละ ตัวที่ลงด้วยความสามารถหรือค่า cost บวกตัวเองด้วยนะมันบวกด้วย
อ่า ตัวตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ตัวเองบวกด้วย
แต่ว่า stack ซ้ำไม่ได้เพราะว่าเป็นคอน
ใช่ แต่ถ้าละ
แต่แต่ถ้าเกิดมี Accel สองช่อง
ก็จะเป็นมือบวกหมื่นแทน
แล้วก็คูณไปเรื่อยๆสามช่องก็หมื่นห้าสี่ช่องก็สองหมื่น
หมื่นห้า สองหมื่น
โคตรแรงอ่ะ
แล้วก็
เทคแรกก็แรงแล้วเทคสองว่ายังไงครับ
นี่แหละเทคขี้โกงครับ auto van once per turn เมื่อ
อ่ะ
unit นี้โจมตี หรือถูกโจมตี counter cost counter blast หนึ่งดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ด ไม่เกินสองใบจากนั้นลง rear และสับกองการ์ดคุณ ถ้าเป็น turn คู่ของคู่แข่ง call การ์ดเหล่านั้นลง G guard แทนการ call ลง rear guard
การเดียนการเดียน
การ์ดนะครับเป็นพาเก่าเยอะเลย
คือ ใน turn ตัวเองไว้บุก นอก turn ไว้รับ
ใช่
เฮ้ย
มันมันดึงมันรีดกองทีละสองใบอะ
โอ้โห
ระหว่าง turn ตรงข้ามด้วย
โอ้โห อ่ะ ไปก่อน กุ๊กวินนะครับความเก่งกาจมันอย่างที่ว่าครับต่อไปนี่
ต่อไปครับ ตัวที่ทำให้กูกรีดมันโกงเกินไปครับ
ตัวที่ทำให้เขาโกงคือหมอนี่นี่เองเพอร์ซิวัล
Liberator แห่ง Liberator เพลิงสีครามเพอร์ซิวัล คอน
ทำอะไรได้
คอนแวน unit unit ของคุณบน rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดได้รับบวกห้า ได้รับบวกห้าพัน
อ่าเทคสอง
เทคสองนี่แหละปัญหา auto van rear เมื่อลงสนามถ้า
อ่ะ
vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า cost counter blast ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ คุณได้รับหนึ่ง Legendary Gift Accel แล้วก็ค้นหา Liberator แห่งคำสาบานอาโกเวนไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ด หรือ drop zone คุณ call การ์ดใบนั้นลง rear ถ้าคุณทำการค้นหาจากกองการ์ดสับกองการ์ดคุณ ความสามารถนี้สามารถใช้งาน จากการ์ดชื่อเดียวกันได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น
โอ้ยครั้งเดียวก็เกินพอ
แทบไม่เสียมือครับ
โอ้โห นี่ไง
นี่คู่หูเขาครับ
คู่หูเขาอ่า
ลิเบเตอร์ Liberator แห่งคำสาบานอาโกเวน
อ่าเดี๋ยวนะครับ
van auto van เมื่อลงสนาม call counter blast หนึ่งดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดไม่เกินหนึ่งใบหนึ่งใบจากในนั้นลง rear และนำการ์ดที่เหลือไปเรียงใต้กองคุณตามลำดับลำดับตามใจชอบเทคต่อไป
เดี๋ยวนะ
auto rear เมื่อโจมตีนำ rear guard ของคุณใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul unit นี้ได้รับบวกหมื่นจนจบการต่อต่อสู้นั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้กลับขึ้นมือ
เดี๋ยวนะ ดูดตัวอื่นเข้าโซตัวนี้บวกหมื่นแล้วเอาขึ้นมือ
นำอากาศ turn หน้าได้
โอ้โห ไอที่ดูดไปนี่แทบแทบไม่รู้สึกว่าเปลืองเลยเพราะว่ามันมันเรียกเคลื่อนได้ไวมาก
เติม soul เติม soul เอามาเล่นกับตัวตัวน่ารัก
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีส่งไปทางนู้นแล้วเพิ่งเห็นอะไร รูปมันต่อกันนะครับ
ใน
ของภาคภาคเก่าเป็นลีเจียนใช่ไหม
คิดถึง แต่มันคนละฝั่งไง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวนะ
เป็น
นี่ฝั่งเดียวกันมาถูกปะเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วนะ โอเค
แต่ถ้าภาคเก่าก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
ลีเจียนลีเจียน
มาตัวต่อไป ความโกงยังไม่จบ
อัศวินแห่งใบไม้ผลิเพอร์เพอร์มอ
เพลิโม
เพลิมอแอคแวนแวนเลียวันพอเทิร์นคอสคาร์เดอร์บาร์หนึ่งคอการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากบนมือคุณหนึ่งใบลง rear guard จั่วการ์ดหนึ่งใบ auto rear และการ์เดียนเมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดนี้ได้รับบวกห้าพันและบวก shield บวก
ง่ายเกิน
ห้าจะจบ turn
ง่ายเกิน skill โอ้ใช้ง่ายใช้ดีใช้คล่อง
ต่อไปอัศวินแห่งผลประโยชน์เบเลนเบเลนกาเดีย auto rear เมื่อลงสนามด้วยด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณถ้าทำความสามารถข้างล่างต่อไปนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าและ counter blast และ soul charge
counter blast soul charge แล้วก็
เดือนที่สอง soul blast
soul blast เพื่อ counter charge
โอ้โหเอาใช้ง่ายครับ โอ้ใช้คล่องด้วย
ต่อไปอัศวินแห่งฟ้าสาง
อ่า
กอโบดุกคอน van rear ใน turn คุณถ้าคุณเคย call rear guard สองใบหรือมากกว่าใน turn นี้ unit ได้รับบวกห้าพัน
อืม
auto van rear เมื่อลงสนามจากบนมือดูการ์ดห้าใบบนสุดจากการ์ดคุณแสดงการ์ดเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นและนำกลับขึ้นมือ
ถ้านำขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งนะครับก็เปิดห้าสามง่ายๆ
ใช่ครับ ต่อไปนะครับ
ใส่
อัศวินแห่งตะวันงดงามเจฟฟรี
อืมจะฟรีด้วยนะ
van auto van เมื่อลงสนามดูการ์ดจากบนตัวของคุณแสดงอัศวินแห่งรุ่ง <coughs> รุ่งอรุณคูกวินหรืออัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลิเบอร์เพลิมอร์จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบและนำการขึ้นมือและสับของการ์ดคุณ
ตัวหากุกวินนี่เอง แล้วก็เทคสอง
auto rear rear guard rear rear และช่องการ์ดเมื่อลงลงสนามด้วยค่า cost ค่า cost หรือความสามารถการ์ดคุณอยู่นี้ได้รับบวกห้าพันและ shield บวกห้าพันจนจบ turn
เทคเทคนี้มีไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วเอาโกวินเปิดแล้วก็
ต่อไปครับเป็น ไปเป็นการ reprint นะครับ
อ่าการ reprint อ่า ตัวนี้เป็นโซ่ทมิน
rear เมื่อลง
จาก บี ที ศูนย์ห้า
เมื่อลงสนาม cost counter blast ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบคุณดูการ์ดสามใบบนสุดของการ์ดคุณ call การ์ด การ์ดหนึ่งใบจากนั้นลง rear guard และสับกองการ์ดคุณ ถ้า ถ้าบน van หรือ rear guard คุณมีป้อมปราการโซ่โซ่เหล็กทมิฬโฮเอลอยู่คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็ง่ายๆเกรดหนึ่ง อ่ะอ๋อ ตัวนี้เขารีมาด้วยเนี่ย
ต่อไป
ตัวนี้ reprint มานะครับ Wonder Accel
อ่า และ ราชสีห์เพลิงวายุวอนเดอร์เอเซล แอคแวนแอคแวนคอส โซบาร์ดีทายอสูร อสูรราชสีห์แดงเพลิงโฮเอลหนึ่งใบบน rear ค้นหาราชสีห์ผู้เร่าร้อนบอลไอเซลไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand และ unit นี้ unit นั้น ride ลบหนึ่งจนจบ turn จากนั้นสับกองการ์ดคุณ
เอามาจัมเทคแรกมาจัมแต่ว่า
มีภาคแยกไหมครับ
ที่เอานี่เทคสองตัวเก่งเลย
auto เมื่อลงสนามคุณสามารถ call การ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบลง
คุณเอาภาคอะไรคุยให้เสร็จก่อนหรือเปล่า
rear guard ได้ครับ
ภาคแยกนี่อะไรนิปโป้หรือว่าทีแจ็คเดอะริปเปอร์ครับ
ลงมาแล้วเรียกลากเพื่อนมา เอาลืมวาง
คุยรู้เรื่องก่อน
ลืมวางโฮเอล
เดี๋ยวพี่ไปลงแล้วก็
นี่โฮโฮเอลเกรดสองไว้เลย
ภาค กูร้องฟรีเลยเมื่อกี้นี้
ไม่เกรดหนึ่งตอนแรกตอนแรก ที่บริษัทเขาทำที่ส่งมาคือมันมีแค่เกรดสองแต่ว่าไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอการ์ดออกมาจริงมีตัวนี้นะ
ขอภาคอะไรแจ้งมาก่อนนะครับคุณ
อ่าดูกันไว้นะครับ มาทั้งเกรดสองและเกรดหนึ่งนะครับโซ่ทมินอ่ะทำอะไรได้ครับพี่เนี่ย
สนิทนะครับ วีบี
ทำนะครับ
ทีสิบสามมา วันไหนครับ
cost rear unit unit อื่นของคุณที่ลงสนามด้วย
ไออะไรวะคุณแอม
turn นี้ unit
วี บี ที สิบสามไม่มีครับ
ใน turn นี้ที่ unit ใน
จะบ้าแล้วมันหมดแค่สิบสอง
แถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ได้รับบวกห้าพันถ้าบน
แล้วก็ไปอี
van หรือ rear คุณมี
พี สิบห้าแล้วก็จบภาคเปลี่ยนภาคครับ
โซ่ทมิฬคาเฮลิสอยู่
ไปเอามาจากไหนที่รักไก่วะเนี่ยคุณแอม
ได้รับบวกหมื่นแทนการบวกห้าพัน
วี บี ที สิบสามอะไรของคุณเนี่ย
อ่าปั๊มพลัง
ตามเพื่อนที่โดดลงมา
อ๋อแล้วก็ตัวเนี้ย ตอน list แรก
ถามเล่นๆนะเนี่ย
บอกตอน list reprint ชุดแรกบอกว่าจะมาเป็น ไอสกาโม แต่เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับ เป็นตัวนี้แทนนะ
ทรยศเรา
อ่า
คุณแอมสิบสามหรือสิบสองเอาให้แน่
จี๊ดเลยบอกเลยว่าจี๊ดเลยอ่า
เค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 ที่แกล้งครับรับไม่ได้ครับ
อ่ะ
ต่อไปครับ
ต่อไปตัวนี้อ่าอยู่ใน list อยู่แล้ว
มัสแรดดากอน
มักสแลดากอน
แว auto van rear เมื่ออยู่ในโจมตี cost counter blast call การ์ดจากมือคือหนึ่งหนึ่งใบลง rear guard และ unit นี้ได้รับบวกห้าพันจนจบการต่อสู้นั้น
ก็
ไม่น่าไปชวน
ลากเพื่อน
จ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่งบาทลากเพื่อนเติม wave
ต่อไปเป็นการ์ดทางเลือกนะครับ
อ่า ทำไมได้ตัวนี้ครับผม
แบทเทิลการการเรียนการเรียนเรียนการเรียนแลนดากอน auto rear เมื่อลง
ถ้าสิบสองมาแล้ววันนี้
ลงสนามด้วยค่าคอหรือความสามารถของการ์ดทิ้งการ์ดจากมือคุณลงมาอยู่นี้ได้รับบวก
ส่งหมดทุกคนแล้วครับที่เป็น pre-order ใครกด pre-order มาพี่ส่งหมดทุกคนแล้วครับ
สองหมื่นบวกที่หนึ่งจนจบ turn
มันแรงนะ แต่ว่ามันเปลือง <laughs> แรงแต่เปลือง
ลืมไป
ถ้าเกิดจังหวะ ตึงๆก็ เป็นทางเลือกได้
ไม่ต้อง
แต่ว่ามันมีเกรดสามที่มันไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้
ทางที่ดีไม่ใส่ดีกว่า
เดี๋ยวลองลองจัดเซอร์ไพรส์เล่นๆนะ
ใส่ทำไมแล้ว
อ่ะ ตัวต่อไปไอ้ตัวนี้น่าจะโอเคอยู่นะ
อัศวินวงแหวนพยานเอสมัด
เอ็ดมัน
เอสมัน auto กะช่องการ์ดเมื่อลงสนามถ้า vanguard คุณคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าอยู่นี้ได้รับบวก shield บวกหมื่นจนจบ turn
โอ้ดีเหมือนกันนะลงกาด
แล้วก็
มีที่ใส่หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
<laughs>
auto rear เมื่อมีโจมตีนำ rear guard ไปของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul อยู่นี้ได้รับบวกหมื่นบวกหมื่นจบการต่อสู้นั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำอยู่นี้กลับขึ้นกลับขึ้นมือคุณ
ก็เอากลับมากาดได้นะ
เอ๊ะอาศัยตัวเกรดสองดีกว่า
แต่ปัญหาปัญหามันไม่มีที่ใส่
เอาไว้ครับ
อะไรเนี่ยมังกร
เพนาเพนาลี่เลดากอนคอนแวนเลียในการต่อสู้ที่อยู่ที่โจมตีถ้าคุณมี rear guard ห้าใบหรือมากกว่าในการ มากกว่าในกรณีคู่แข่งจะทำการ call การ์ดจากมือคุณลงช่องการ์ดหากไม่พอพร้อมกันสองใบหรือมากกว่าไม่สามารถ call ได้การ์ดสองใบนะครับ
ขอการสองใบแต่ว่า
เป็นเกรดสามครับปัญหา
เป็นเกียร์สามที่เต็มนะครับ อ่ะเป็นทางเลือกไปนะครับ ใส่ติดไว้ใบหนึ่ง
อัศวินแห่งแสงฤดูหนาวครุสเลดถ้าคุณเคย call คอนเรียถ้าคุณเคย call การ์ดสองใบหรือมากกว่าจากกองการ์ดคุณใน turn นี้ยืนได้รับบวกหมื่น
ก็มันมีตัวเทคนิคที่ดีกว่าตอนนี้
ดีกว่าเยอะเลย
อืม เป็นทางเลือกไปนะครับ
แล้วก็
ตัวนี้เป็น
การ์ดที่ไม่มีอะไรมากครับ
หมื่นสอง
ผู้เทพเวทศักดิ์สิทธิ์อิสดอล
อ่าสิบสองยืนหมื่นสอง skill ไม่มี
เท่ๆครับ เท่ๆครับยืนหมื่นสอง
ผู้ใช้เวทหรือเปล่า skill ไม่มีตีเพื่อที่
การ์ดเกตการ์ดเกต
อ่าต่อไปทางเลือกอีกตัว
อัศวินแห่งแรงบันดาลใจลูลักเมื่อลงสนามทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบจั่วการ์ด
ลงเปลี่ยนมือก็ดีเหมือนกัน ชอบ
auto rear เมื่อ vanguard เกรดสามคุณลงสนามใน main phase call นางอยู่นี้เข้าสู่ soul counter charge หนึ่งนี่ main phase
ที่ที่เต็มป่ะ main phase เหรอ
vanguard เกรดสาม
มันล็อกลง main phase เนี่ยนะ
นี่ไงคนที่โดนเลย
เลอะ
main phase อยู่คนเดียว
อ๋อ
<laughs>
ก็เอาเป็นทางเลือกไปครับ
ไว้เสริมตัวเสริมตัวก่อนนะครับ
อ่า ต่อไปตัวนี้ก็เป็นทางเลือก อ่านักธนูครับบิสคอต ทำอะไรได้
แอคเรียวันพัน turn call counter blast soul blast ดูการ์ดสามบนกองการ์ดคุณ call การ์ดหนึ่งใบจากนั้นลง rear แล้วนำการ์ดที่เหลือ ไปเรียงใต้กองการ์ดคุณลำดับตามใจชอบ ไปใส่โซ่โซ่ทมีดีกว่าครับเปลือง
ค่าคอร์สแพงด้วยนะ อ่ะตัวต่อไปตัวนี้สวยฮะ
อัศวินแห่งแสงตะการมิวอาร์ auto rear เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด cost soul blast หนึ่งดูนี้ได้รับบวกหมื่นจบ turn
มัน มันลงได้แค่ครั้งเดียวมันปั๊มไม่ได้นะมันระบายโซเล่น เป็นทางเลือกครับผม
การ์ดฟูการ์ด full art สุดเท่ครับ
อ่า full art สุดเทพแท่นมันมี skill สักหน่อย ก็เป็นตัวเก็บหนึ่งเจ็ดพัน shield หมื่นห้า
เอาไว้เป็นตัวเริ่มตัวเริ่มครับผม
ครับ ตัวเริ่มอ่า แล้วก็ชุดนี้ก็ให้ trigger นี่เป็นตัว Sentinel ของโกนะครับ สิงโตคาบดาบ ชื่อว่าสกาเฟสไลออนอ๋อมีแผลที่หน้า นี่แล้วก็ให้ขี้ให้ขี้มารวมเป็นสองแบบ ดอธรรมดา ฟอนต์ธรรมดา แล้วก็ฮิลธรรมดาแบบใหม่ อ่าก็ไปเลือกกันใส่ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นแคลนเจเนซิสมีกี่สายนะพี่เชษ
เกือบสี่สายครับ
โอ้โหอ้าวตัว
เยอะจริงๆ
มาเริ่มด้วยแดนดารากันเลยดีกว่า
ตัวเสริมเป็นดารานะครับมังกรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ เอเอโอสอาเนซิสดากอน
ทำอะไรได้ครับคอน
คอนแวนถ้าแวนถ้าแวนถ้าแวนของคุณมี force marker ห้าใบหรือมากกว่า rear guard แถวหลังช่องกลางคุณจะกลายเป็นแดนดารา
อ่า เปิดแดนดารานี่เอง ตัวใหม่ อ่า
ก็ auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งค้นหาเทพดาราจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบแสดงแสดงและนำกลับขึ้นมือสาวการ์ดถ้าคุณนำกลับขึ้นมือได้รับ Imaginary Gift cost หนึ่งใบแล้วก็ได้เวลาที่ rear guard พร้อม
ได้ลองที่ vanguard
ใช่พร้อม force บวกได้ rear เพิ่ม
เดี๋ยวนะ เทพดารานี่คือ
ได้หนึ่ง
โอเคเล่นป่ะ
ใช่เอาเราหยิบเราเคมา
หยิบ
หยิบเลยเราไม่รอแล้วเราหยิบได้แล้ว
โอ้โหเฮ้ย ไม่รอแค่อ้าวมีอีกเทคนึงเทคล่างงั้น
นะ เทค เทคสุดพิเศษครับ auto guard เมื่อลงสนามทิ้งเทพดาราหรือคู่กับขาดดาราจากมือคุณหนึ่งใบ unit ของคุณหนึ่งใบจะไม่ถูกพิจารณาจบการต่อสู้นั้น
เอาละเรามีพีจีเกียร์สาม
เรามี พี จี แปดใบครับ
โอ้โห นี่นี่เองที่ทำให้ อ่า อะไรนะแดนดาราเขาเหนียวขึ้น
เดี๋ยวนี้ครับข้าม พี จี มาเราก็พีครับ
โอ้โห แล้วแล้วแล้วหาหาวาเคเลียนแบบง่ายๆนะกดกดบัตเดียว อ่ะ ตัวเสริมอีกต่อ
ตัวเสริมนะครับ อาร์ ทู แห่งจิตเมตตา คอนโซลการ์ดใบนี้รับเกรดบวกสองครับ
โอ้โห ดีจังในโซนนี้ได้เกรดเพิ่มด้วยนะ
auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast แสดงผู้ขับขานดาราหรือเทพดาราจากมือคุณหนึ่งใบได้รับ Imaginary Gift force นำ marker นั้นไปวางที่ rear guard ของคุณ
แวนแวน
เอ้ยเรีย แล้วถ้าเบลุกแห่งการแบ่งชั้นอยู่ใน soul คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เบลุแห่งการแบ่ง
เป็นการปั๊ม soul ที่ดีดีขึ้นจากอะไรนะ
อ่าเบลุแห่งการแบ่งชนชั้นคือตัวนี้ครับผม ตัวต่อไปเลยเป็นเกรดหนึ่ง
เบลุกแห่งการแห่งการแบ่งชนชั้น
อ่าเมื่อกี้ทายจากช่องการ์ด
คุณสามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่
เอา
soul ได้
โอ้โห เล่นวนกันนะเนี่ย
ดีดีเข้า soul ตึง
อ่า แล้วก็ เทคสอง
auto van เมื่อลงเมื่อลงสนาม soul blast แสดงผู้ขานดาราหรือเทพดาราจากบนมือคุณหนึ่งใบค้นหาอาร์คทูรัสแห่งจิตเมตตาจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำใบนั้นกลับขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณ
เฮ้ยไร้ลาย
ตึงมาเยอะเลย
เฮ้ยมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่หลุดแล้วครับต่อไปเป็นสายเป็นริวนะครับ
อ่ะสายกันเร็วบ้าง สายใหม่ มีกี่สายนะพี่เชษ
สี่สายเลย
สี่สี่สาย
ส่วนเฟนริวนี่มันยืดหยุ่นครับใส่อะไรก็ได้แต่แต่หลักๆก็สัตว์ร้ายโลกเทวะเฟนริวแอคแวนวันพเทิร์น
อ่า มาดูกัน
คอส soul blast หนึ่งใบหรือมากกว่าแล้วก็ค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณที่มีเกรดเท่ากับผลรวมของของการ์ดที่ถูก soul blast เพื่อเป็นค่า cost ของ soul blast นี้แสดงและนำกลับขึ้นไปนั้นขึ้นมือสับกองการ์ดและ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลง rear guard
อ่า
เป็นการ search จากกองโดยการใช้ soul
ใช้ soul search ก็ส่งมาเป็นเจเนซิสดี อ่ะ ต่อไปครับ skill สอง
Auto van auto van once per turn เมื่อจบเมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone zone จาก soul counter blast call การ์ดหนึ่งใบจากนั้นลง rear guard
โอ้โห
soul ออก soul ออกเรา
โซโซออกคอคอคอโรงเรียนได้
call ไม่ว่าจะ soul จากไหนก็ได้นะ
เดี๋ยวนะ เป็น auto ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ soul จาก
เทคเทคล่างไง <laughs> โจมตี
โจมตี soul blast หนึ่ง unit ได้รับบวกมือบวกหมื่นจบ turn
เพิ่ม wave
ผ่านเพิ่ม wave เพิ่ม wave
<laughs> ชอบจริงๆเลย ฟอร์สที่ปั๊ม wave ได้
ตัวทีเด็ดนะครับไปไปไปอยู่กับใครก็ได้ครับแต่ผม
ตัวต่อไปโอ้ อายุใครก็ได้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
หาลงมาทำอะไรได้ครับ
นี่
auto และ van rear ด้วย เนี่ย
auto van rear เมื่อลงสนาม cost soul blast หนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire อยู่นั้นถ้าอยู่นี้อยู่บน rear
vanguard
vanguard เลือก rear retire rear guard ทั้งหมดคู่แข่งแทนการเลือกหนึ่งใบ
เกินว่ะ
คางเงร้องไห้แล้วครับสิบเลย
วันนะเฮ้ย <laughs> นี่แย่งงานครั้งนี้นะเทคสองครับ
Auto rear เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard นำยูเข้าสู่ soul ดูการ์ดสามใบบนสุดของกองการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นไปไว้บนสุดของกองการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นไปไว้ล่างสุดคุณและนำและนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ soul
เอานะอ่านลำดับดีๆนะครับ ดูสามใบ
เลือก ดูสาม
นำหนึ่งใบไปไว้บนสุดของกอง
หนึ่งใบ
นำหนึ่งใบไปไว้ล่างสุดของกอง และนำ
หนึ่งใบเข้า
ใบที่เหลือเข้าโซอ่า
soul ที่เด็ดนะครับ เราไม่ต้องคอทับ
แล้วมันแล้วมันเด้งกลับเข้าโซกลับไปกลายเป็นโซให้
ให้เป็นให้เป็นเรียวกดต่อครับ
ใช้ต่อได้อีกนะ
ให้มาตีก่อน
โอ้โห อ่า นี่ของสายเฟนริวหลักๆสองตัว แต่ว่าก็เล่นร่วมกับสายอื่น
เล่นได้แต่เขาเล่นเป็นเรียวมันกว่า
มาต่อไปครับนี่ครับนำเสนอครับตัวนี้ผมชอบมากเลย
สมบัติสายสมบัติสวรรค์นะครับ สมบัติสวรรค์แห่งจักรวาล
สวยมาก
ซี โอ อิกดาติว คอน van rear rear guard ทั้งหมดของคุณที่มีเกรดอาพรเทวะได้รับความสามารถ boost จากนั้นถ้าอยู่นี้อยู่บน rear เอ้ยเฮ้ย
vanguard
van vanguard และ turn เป็น turn ของคู่แข่ง rear guard ของ rear guard เหล่านั้นจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากการ์ดคู่แข่ง
อ่าเล่นกับเกตอาพรเทวะ
ก็คืออะไรใดก็คือไม่รับเลยสักอย่างแต่ใน
โอ้โห
turn คู่แข่งนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเยอะนะ อ่ะ อีกเทคนิคครับ auto van และ rear
แอค van rear
เอ้ยแอคแอคก็แค่ที
แอค van rear once per turn call counter blast ค้นหาสมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตา นอนจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลง rear สับกองการ์ดเลือก rear guard ของคุณไม่เกินสองใบนำการ์ดจากใน soul คุณไปเป็นเกรดอาภรณ์เทวะที่ rear guard ที่เลือกเหล่านั้นใบละไม่เกินหนึ่ง gauge
รู้สึกทำง่ายขึ้นไหม <laughs> อ่ะส่วนนอนก็คือใบต่อไปนี่เองอ่า
แอคสมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตานอนแอค once per van van rear once per turn cost counter counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบคุณสามารถนำการ์ดหนึ่งใบจากใน soul คุณไปเป็นเกรดอาภรณ์เทวะ unit นั้นได้ ถ้าคุณนำการ์ดไปเป็นเกรด soul charge สอง
ทำง่ายแล้วก็ได้โซเพิ่มด้วยนะ อ่าต่อไป
ต่อไป auto rear once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้ unit นี้ boost unit ที่มีสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ด cost ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ และทิ้งเกรดอาภรณ์เทวะ unit นี้ stand unit ที่ถูก boost นั้นและ unit นั้นได้รับบวกหมื่นได้ลบหนึ่งจนจบ turn
เดี๋ยวนะมันบอกว่า boost เหรอ
boost boost
unit นี้ boost unit ที่มีสมบัติสวรรค์
อิกดาซิลแจก boost
อ๋อ เล่นด้วยกันนี่เอง
stand van ได้
คือเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็น Legion พอใหม่นี่เอามา boost stand van อ้าว
อ่าสามัญครับ
เอาไปสามัญน้องหมาครับสคอ
แต่ถ้าถามสัตว์ร้ายโลกเทวะสคอร์
เปิดห้า
ใน turn คุณถ้าคุณเคยทำการ soul blast ด้วยค้าค่าด้วย cost ของการ์ดคุณใน turn นี้ได้รับบวกห้าพัน
แล้วก็เทคสองเปิดห้าสามทำง่ายอยู่แล้วเพราะว่า เจเนซิสมันใช้ soul
ต่อไปครับเป็นสายแม่มดที่ต้องรอของเยอะอยู่กว่าจะมาครบ
อ่าอ่ะไม่เป็นไรเราดูกันก่อน
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ตัวเก่าผมลืมเองจำชื่อไม่ค่อยหมดตอนนี้
ผมไปคุยของเก่ามาเล่นแล้วเนี่ย
แม่มดแห่งสายลุง แม่มดแห่งสายลุงขาวพิพิเลซ่า แอคแวนวัน turn ค่า cost ของความสามารถนี้ลดลง soul blast หนึ่งตามจำนวน rear guard คุณที่มีจอมเวทหรือแม่มดในชื่อการ์ดที่ถูก call ใน turn นี้
อ๋อเล่นจอไปกับแม่มดนี่
cost soul blast สิบสามจนจบ turn
สิบสามเลยเหรอพี่
ครับโคตรเปลืองครับจนจบ turn unit นี้ทั้ง unit
<laughs> มือสั่นเลย
ทั้งหมดคนที่มีจอมเวทหรือแม่มด ในชื่อการ์ดได้รับบวกหมื่นและ unit นี้ได้รับบวกคี คีบวกแค่ตัวเองครับบวกหมื่นให้ทุกตัว
ที่ให้ตัวเองลงเหมือนให้ตัวโอเค เทคสอง
แล้วก็แอคแวนวันพอ turn cost counter blast นำ rear guard คนที่มีจอมเวทหรือแม่มดในชื่อการ์ดหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
เผื่อมาปั๊มได้
นกเพื่อนครับด้วย
เฮ้ยมันเล่นยังไงอะต้องไปหาวิธีเล่นแปลกๆแล้วแหละ
มันเหนื่อยครับตอนนี้
นี่ไงแม่มดมาอีกแล้ว
แม่มดนะครับแม่มดแห่งต้นกำเนิดฟิก ฟิกซิส auto van rear ถ้าเกรดของ vanguard คุณและคู่แข่งเหมือนกันค่า cost ของสามารถนี้จ่ายด้วย soul blast ได้ด้วย
อืม
เมื่อลงสนาม cost counter blast หนึ่งดูการ์ดสิบใบบนสุดท้ายคุณแสดงการ์ดที่มีคำว่าจอมเวทหรือแม่มดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนำที่เหลือไปเรียงใต้กองคุณลำดับตามใจชอบ
อ่าก็ ไป search ของ search ฟรีด้วยนะไม่ต้องทิ้งใช่ไหมเอ้ย
ไม่ไม่ต้อง
search ไม่ต้องทิ้งใช้ soul blast หรือ counter blast แทนได้
ไม่ไม่เวนแวนเรากับเขาต้องเกรดเท่ากัน
อ๋อเห็นเท่ากันอ๋อ
ทำเป็นการ์ด reprint นะครับ
อ่า reprint อันนี้เป็นเล่นกับอะไรนะเกตอภรเทวะ
สวรรค์ว่าครับสมบัติสวรรค์
แป๊บนะ ตัวนี้เมื่อก่อนมันทำยากแต่ตอนนี้มันทำง่ายแล้วพลังมันดูพลังมัน
มันจะเวอร์ครับ
เทคเทคแรกเมื่อตีฮิตนะครับคุณสามารถนำการ์ดใน soul ขึ้นหนึ่งใบเป็นเกตอภรเทวะ และเทคสองเมื่อไอ้อยู่นี้ได้รับหมื่นตามจำนวนเกต
เราก็ยัดเต็มที่แล้ว
ยัดเต็มที่ตีตึงๆมาตัว reprint ตัวต่อไปอ่าฮิมิโกะกลับมา
โดน retire ก็อีกเรื่อง ราชินีแห่งการพยากรณ์ที่โกะนะครับ แอคแวนวันพอเทิร์นคอสโซบาห้านำคีที่คอนหรือดอทิกเกอร์จากในโซคุณหนึ่งใบไปใต้กล่องการ์ดคุณ ความสามารถ trigger ของการ์ดที่นำกลับไปใต้กองนั้นจะทำงานเป็นจำนวนครั้งตามจำนวนเกรดของ vanguard คู่แข่ง
อ่า ทำไมคู่แข่งเหมือนเกรดห้าไม่มี
นี้ครับอนาคตเกรดสิบครับ
เอาแล้ว อ่ะต่อไป ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ
จำเวทจำเวทพลังสัตว์ พลังวิญญาณสครูด
อ่าจอมเวท
auto van rear เมื่อลงสนามต่อ unit ของคุณทุกๆหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง รวม unit ด้วยครับ
อืม
ก็เป็นการ soul charge ง่ายๆ ที่เปลืองไปนิด
อ่า อ๋อเป็นตัว reprint
อันนี้ตัวเก่งครับ เล่นกับเฟนริวได้
แล้วนะเดี๋ยวขอ ตัวนี้จำหน้าไม่ค่อยได้เลย อยู่ชุดไหนอะเนี่ย
สิบสาม
คือศูนย์เจ็ด
ไม่ใช่ศูนย์เจ็ดแล้ว โอ้
โอเค
ลืมแล้วไม่ได้ใช้นาน
แล้วก็นี่ พี อาร์ เขารีมาให้ด้วยเนี่ย
พีอาร์ สุดตัวนี้เก่งครับ
เป็น พี อาร์ ในงานไหนสักงานจำไม่ได้
งานสิบปีครับ
งานสิบปีใช่ไหม
นี่ครับ
โอ้โห อ่ะ มาแล้วตัวนี้
แม่มดแปลงขาวอาทิ auto van rear เมื่อลงสนามดูการ์ดสองใบบนสุดการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งใบจากนั้นเข้าสู่ soul นำการ์ดหนึ่งใบ ใบนั้นไปไว้บนสุดของการ์ดคุณเรียง ง่ายๆถ้าลง van แล้วเกรดหนึ่งเราสามารถเรียงเรียงกองเรียงกองก่อนจั่วได้
<laughs> แสบกันเนี่ย อ่ะ เทคสอง
auto อ่า auto rear once per turn เมื่อ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าคุณโจมตี คุณสามารถให้ vanguard ของคุณหนึ่งใบได้รับ และ unit นี้ได้รับบวกห้าพันจนจบ turn ได้
อืม
เป็นการปัดปัดพลัง
ปั๊ม
van
ต่อไปครับ อันนี้ไม่ติดชื่ออะไรเลยอ่ะ
ต่อไปครับ
อ่ะ
ผู้กัดกินด้วยด้วยความละโมบเรวนิว
เว็บนิว
เรฟนิว
อ่า
auto van rear เมื่อลงสนาม cost counter blast หนึ่ง soul soul charge หนึ่งเลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ เป็นการ์ดดึงการ์ดให้ soul ขึ้นมือมาใช้นะครับ
วนของได้ ไม่โจมตี
auto แล้วก็ auto rear มีโจมตี cost counter blast มันอยู่นี้
เฮ้ย โซ
soul blast unit นี้ได้รับบวกหมื่นจนจบ turn
เมื่อตี
เอาก็เอาไปใส่กับเฟนริวได้
โซบัส
แต่เรามีตัวที่ดีกว่านั้นเยอะแยะ
มีตัวที่ดีกว่า อ่าตัวต่อไป จอมเวทอีกแล้ว
จำเวท จำเวทแห่งดาวดาวหางวาอิน
เฮ้ย
auto rear เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ เลือก normal unit จาก soul คุณหนึ่งใบ นำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ
ทิ้งมือแล้วเอา เก็บโซแทนอ่ะ ไปครับ
ต่อไปเป็นจอมเวทแห่ง ฟอสฟอรัสขาว เลโวลูตา auto แว auto rear เมื่อลงสนาม cost counter blast หนึ่งแสดงการ์ดสามใบบนสุดของการ์ดคุณนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือคุณและนำที่เหลือเข้าสู่ soul
อ่า ต่อไป
จอมเวทสนับสนุน
นี่แกงจอมเวท
คอมมิวนิสต์ auto auto van เมื่อลงสนามนำการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ auto รีเทคครับ auto rear เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งจากนั้นถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul soul charge หนึ่งและและ vanguard คุณได้รับบวกห้าพันจนจบ turn
จอมเวท
ต่อไปเป็นการ์ดสุดเก่งครับไม่ต้องอะไรมาก สวยๆ
สวยๆ skill skill ไม่ต้องสนนะครับ ชิวหมื่นให้
เรา ส่วนความสวยครับ
อ่าแล้วก็หมา
สัตว์ร้ายโลกเทวะฮัตฮัตติฮัตติ คอน van rear ใน turn คุณ ถ้าคุณเธอทำ soul blast ด้วยความ ด้วย cost ของการ์ดคุณใน turn นี้อยู่ที่รับบวกห้าพัน แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนาม soul charge สอง ตัวชาร์จข้างๆครับ
ปั๊มโซโซชาร์จง่ายๆอ่า
แล้วก็ตัวเริ่ม
ตัวเริ่มแล้วก็
trigger
trigger นี่เป็น
แล้วเนี่ยสองวันไม่ดีขึ้นเลย
คิ Sentinel สามหมื่น
มันเดินแบบเดิมเลยอ่ะมันธรรมดามันจะต้องค่อยๆดีขึ้นนะ
คิ คิมาสาม
ถ้าเอ็นอะไรมันพลิกมันเจ็บขึ้นมา
แล้วเป็นดอธรรมดาแล้วก็ฮิวธรรมดานะครับ
มันยังไม่ มันยังไม่ดีขึ้นเลยมันเดินเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อ่า ก็อ่าแล้วก็ชุดนี้ก็จะให้ อันนี้มาด้วยเป็น
ออเดอร์กับบีที
ออเดอร์เกรดสาม อ่าอ่าอีกทีนึงครับ skill ก็คือ
นำ normal unit จาก drop zone คุณหนึ่งใบไปใต้กองการ์ดถ้าคุณนำการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าเข้ากองการ์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม แล้วก็เป็นให้ Quick Shield Force one Force two
เดี๋ยวก็คอยเติมน้ำให้มันด้วยนะ
Accel one Accel two แล้วก็
โฆษณาครับ
ต้องแมนที่โฆษณาได้
หมดแล้ว
อ่าก็เท่านี้ครับผมขอชุดนี้
หมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าการ reprint ให้มาถึงสี่ใบนะแต่แถวละสี่ใบ
เจ้าบอยบอกหมด
ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ
บ่นมั่วที่ไหน
นี่ อ่ะ จบกันไปนะครับสำหรับ
ใกล้ๆแค่นี้มอง
v-bt ศูนย์ เอ้ย v-bt สิบเอ็ด เอ้ยพูดผิด
วี ที พีสิบสองขีดสอง
<laughs> สิบสองแล้วสิบสองทีสองนะครับ เป็นโกพาลินกับเจเนซิสนะครับ อ่า สามารถหาซื้อกันได้ที่ทั้งหน้าร้านแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ อ่า ไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ มาพร้อม นี่
จะซื้อใน Shopee โค้ด
อ๋อ Shopee เรามีไลฟ์นะครับ แจกโค้ดลดด้วยนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเลยนะครับ มีหลายโค้ดเลย อ่ะ มีออกสามตัววันนี้นะครับ
พี บี ที สิบสองส่งวันไหนครับส่งไปหมดแล้วครับ
อ่ะ ก็ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับ v-bt สิบสองขีดหนึ่งและขีดสอง
ถ้าพีวี บีที สิบสองมาเป็นกล่องส่งให้หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันกับ
ถ้าเป็นกล่องนะส่งหมดแล้วครับ
นี่ ชาวสาวกบอดี้ไฟครับชุดใหม่
คำว่าบี ทีสิบสองคือเป็นกล่องนะครับ
เอ็นอี บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ
ถ้าแยกแคนหลังกล่องเริ่มส่งพรุ่งนี้นะครับ
เจอกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันต่อไปเย้
ถ้าเป็นกล่องส่งหมดแล้วขีดหนึ่งขีดสองส่งเรียบ
ขอบคุณพี่เชษด้วยวันนี้มาช่วยเราไอ้
ไม่ได้หลับได้นอนไม่ไม่ได้กินข้าวกินข้าวแล้ววันนี้